สวัสดีครับ พบกับผมนายแบ็กบีนนะฮะ กับ episode ที่สองของ monster ที่น่าสนใจนะครับผม ซึ่งวันนี้ก็จะเป็นคิวของเอ่อ นี่เลย monster สามดาวนะฮะธาตุแสงที่มีชื่อว่า ดริลเลอร์นะฮะ ซึ่งจริงๆแล้วเขาก็คือเอ่อแฟรงเกนสไตน์ธาตุแสงนั่นเอง skill ที่น่าสนใจนะฮะ skill ที่หนึ่งของตระกูลแฟรงเกนสไตน์คือเหมือนกันหมดนะฮะ ก็คือการโจมตีสองครั้งใส่ศัตรูโดยใช้พลังป้องกันนะฮะ เป็นเป็นค่าคำนวณ damage ของเขา แต่ว่าในแต่ละครั้งก็มีโอกาส ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะ stun ศัตรูด้วยนะครับ แต่ที่มันมีเอฟเฟกต์เพิ่มเติมขึ้นมาก็คือ ถ้าศัตรูติด debuff สีแดงอยู่บนหัวนะฮะ เขาจะต่อยเพิ่มอีกหนึ่งหมัด ก็ค่อนข้างจะขัดแย้งกันเองในตัว skill ของท่าหนึ่งของเขานะ คือถ้าเขาต่อยไปหนึ่งทีเนี่ย แล้วติด stun เนี่ย เขาก็จะต่อยทีที่สองโดยที่ทีที่สามไม่ออกนะฮะ เพราะมันติด stun ไปแล้ว เช่นกันถ้าต่อยทีที่หนึ่งทีที่สองแล้วศัตรูติด stun ก็ไม่ออกท่าสามเหมือนกันนะฮะ แต่ว่าถ้าต่อยทีที่หนึ่งทีที่สองแล้วไม่ติด stun มันจะออกหมัดที่สามต่อนะฮะ ก็คือเพราะ stun มันคือ debuff สีแดงถูกไหมเออท่าที่หนึ่งมันก็เลยออกจะแบบว่าขัดขัดกันเองนิดนึงเนาะ แต่ว่าถามว่าถ้าสู้กับบรรดาบอสหรือ dungeon หรือว่าตัว monster ที่ไม่ติด stun ไม่ใช่สิ ไม่ติด debuff อะฮะ มันมี monster ที่ไม่ปฏิเสธ debuff ทุกอย่างอยู่ใช่ไหมโดยเฉพาะพวกบอสในหอคอยเงี้ยจะมีหลายๆชั้นที่มันจะแปะ debuff ไม่ได้นะฮะเออน้องก็ต่อยสามหมัดแน่นอนไง อันนี้ก็คือค่อนข้างจัดว่าแจ่มอยู่เหมือนกัน แต่ว่าด้วยความที่ว่ามันขัดแย้งกันเองเนาะท่าที่หนึ่งนี้คือต่อยศัตรูที่ไม่มี debuff จะได้ต่อยเพิ่มนะฮะ แต่ถ้า ulti มันกลับกันครับ คือถ้าศัตรูติด debuff มันถึงจะได้ต่อยเพิ่ม ซึ่งท่าที่หนึ่งมันมันก็ อารมณ์ประมาณว่าต่อยท่าที่หนึ่งเสร็จแล้วค่อยมาต่อยท่า ulti แต่มันทำไม่ได้ไง เพราะว่ามันติด stun แค่ turn เดียว ทีเนี้ยพอมันติด stun turn เดียวกลับไป turn ศัตรูปุ๊บแล้วกลับมา turn เราศัตรูมันก็หลุดจาก stun พอดีไง เพราะงั้นมันก็เลยค่อนข้างมีความขัดแย้งกันเองในตัวนะฮะเจ้าตัวนี้ แต่ว่าท่าที่สามนั้นมันดียังไงคือ ปกติเขาจะโจมตีสี่ครั้งฮะ แล้วถ้าศัตรูมี max เอช พี น้อยกว่าเรานะฮะ ก็แปลว่าต่อยบอสไม่ได้ไง เพราะบอสบางที max เอช พี มันเยอะใช่ไหม แต่ถ้า max เอช พี เขาน้อยกว่าเรานะฮะน้อยน้อยกว่า max เอช พี ของเราเนี่ยเขาจะเราจะได้ต่อยเพิ่มอีกสองหมัด จากสี่ก็จะเป็นหกนะฮะ และว่าข้อดีอีกอย่างก็คือถ้าศัตรูติด debuff อะไรก็ตามเนี่ย เขาจะได้ต่อยเพิ่มอีกสองหมัด จากหกก็จะเป็นแปดฮะ ซึ่งมันเป็นตัวที่เหมือนแบบว่าเอาไว้ตบตัวแบบว่าตัวบางโดยเฉพาะนะฮะทำให้ติด debuff ซะแล้วก็ตบป้างแปดฮิต ซึ่งความแรงของเขาก็คิดตาม defense นะฮะ เป็น monster สาย เอช พี ที่ damage จะแรงตาม defense นะฮะ แปลกดีเหมือนกันแต่ว่าท่าที่สอง เป็นท่าโจมตีหมู่นะฮะ ก็คือกระโดดแล้วไปทับศัตรูแล้วลดแถบ เกจโจมตีของเขาลงไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งท่านี้โจมตีเป็นกลุ่มนะฮะ เพราะงั้นถ้าเกิดตัวนี้ใส่เซต stun ก็จะมีโอกาสทั้ง stun แล้วก็ลดเกจศัตรูนะฮะ ก็ถือว่าใช้ได้เลย แต่ว่าก็ไม่เชิงว่าแบบแนะนำนะ แต่ว่าจริงๆมันใส่ได้หลายเซตไง คือจะจะเน้น damage จ๋าอย่างเช่นของผมผมจะใส่เป็นเอ่อ rune เซตนี้นะฮะ เซตโทสะก็คือ rune cri damage นั่นแหละ แล้วก็ใส่คู่กับ cri นะฮะ แต่พยายามจะทำ cri ให้ได้เยอะๆ แต่ตัวเนี้ยด้วยความที่เซต rune ของผมมันยังไม่สมบูรณ์ดีเท่าไหร่นะฮะ มันก็เลยทำ cri ได้แค่ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เองนะฮะ แต่ถ้า cri ขึ้นมาก็ดอกละหนึ่งร้อยห้าสิบหก ก็ถือว่าโอเคอยู่ ก็ไม่ไม่ถือว่าเบาซะทีเดียวเนาะ แต่ก็ไม่ได้แรงมากนะฮะ อ่ะ เราไปดู การทดลองใช้งานเขากันนะฮะ เราจะไปทดลองกันใน arena แนวตั้งรับของผม ซึ่งแน่นอนว่า น้อง จะให้ต่อยศัตรูได้เนี่ย เราจะต้องใช้ ตัวแจก debuff ใส่ศัตรูก่อนนะฮะ ซึ่งผมก็เลือกที่จะใช้เจ้าเจ้า ตัวเฮลมอสนี่แหละฮะ เพราะว่าตัวนี้มันแจก debuff ได้ด้วยท่าสองของเขาฮะ และค่อนข้างจะติดแน่นอน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งจริงๆอ่ะ ถ้าเราจะเน้นแบบว่าให้ศัตรูแบบ ติด debuff แบบหนักๆจัดๆจ้านๆ ผมคงต้องมีการเพิ่ม monster ลงไปบ้างนะฮะ ให้ศัตรู ไม่งั้นศัตรูมันอาจจะ ตายไวนะฮะ เราเอาตัวอ่ะนี่ลบ buff ได้ ตบได้ อันนี้เพิ่มเกรดได้ เร่ง turn ได้ อันนี้ heal ได้อะให้เขามีฝั่งฝั่งเขามีตัว heal มีตัวถึกขึ้นมาหน่อยนะฮะ โอเค เสร็จปุ๊บ ผมลองไป ลองไปทดสอบดู โดยการที่ฝั่งเราก็จะใส่น้องเข้าไปนะฮะตัวหนึ่ง อ่า แล้วผมก็ เอาตัว อันนี้ก็จะเพิ่ม พลังป้องกันให้ monster ธาตุแสง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ก็คือเพิ่มพลังป้องกันให้กับเจ้าแฟรงเกนสไตน์ด้วย ก็จะทำให้ต่อยท่าหนึ่งกับท่าสามแรงขึ้นไปด้วยนะฮะ อ่า ต่อมาก็คงจะเป็น ตัวที่แจก buff โล่ได้นะฮะ เพื่อจะได้แรงๆ ผมหาไม่เจอ อันนี้เอาไว้สำหรับเจาะเกราะนะฮะ ทำให้ defense ลด นี่แจก buff โล่ได้ โอเค เซตผมมีตัวโจมตีอยู่แค่ เอ่อจะว่าไปก็มีสองตัวเนาะ เพราะคาวเกิร์ลก็นับเป็นตัวโจมตีตัวหนึ่ง ก่อนอื่นผมใส่พลังป้องกันให้น้องก่อนจะได้โหดๆเนาะ อันนี้ยิงลดเกราะตัวไหนดีเฮลมอสแล้วกัน อ่า เฮลมอสเกราะลดแล้วนะฮะ นี่อีกตัวหนึ่ง อืม ฮิวเพื่อนหน่อย ดาบหักไป ไม่มี monster ตัวไหนที่ไม่มี debuff เลย เอามีแล้ว ทีนี้เราลองท่าหนึ่งก่อน เอ้ย ลอง ulti ก่อนเลยดีกว่าเนาะ เพราะเรามีเกราะพร้อมแล้ว ศัตรูก็เกราะแตกแล้วนะฮะ ก็คือน่าจะต่อยแรงเลยล่ะ โจมตีสี่ครั้งนะฮะ แล้วก็สร้างความเสียหายตามสัดส่วนพลังป้องกันของคุณ หากศัตรูมี เอช พี สูงสุดน้อยกว่าคุณ และหากศัตรูติดเอฟเฟกต์ลดพลังอยู่จะโจมตีเพิ่มอีกสองครั้งนะฮะ ไม่ได้หมายความว่ามันต้องมีทั้งสองอย่าง แล้วมันจะโจมตีเพิ่มสองครั้งนะ คือถ้ามีอย่างใดอย่างหนึ่งก็เพิ่มสองครั้งแล้ว แปลว่าถ้ามันมีทั้งสองอย่างมันเพิ่มถึงสี่ครั้งเลยก็เป็นแปดครั้งนะฮะ โอเค เดี๋ยวผมไป slow ให้ดู ทีนี้ก็มาตามเก็บไอ้เจ้าพวกนี้ก่อน ปังปังอืมโลแตกไปเด คือถ้าถามว่าเอาไปใช้งานจริงที่ไหนได้นะฮะ ก็ค่อนข้างจะใช้งานยากนะ แต่ได้ความสะใจเฉยๆนะน้องอ่ะ พูดถึงคือนี่โดดทับแล้วเกรดลดลงไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ แต่ว่าศัตรูยังเร็วกว่าอยู่ดี เพราะว่าผมทำไอ้ตัวนี้มาค่อนข้างเร็ว อืม แล้วมันไม่มีแบบว่าให้ต่อย คือมันลบ มันไม่ลบ debuff เพราะงั้นอันนี้สองหมัดฮะ มันจะต่อยมากกว่านั้นไม่ได้ อืม โอเค นี่ก็เป็นความน่าสนใจของ monster สามดาวนะฮะ คือจริงๆไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นห้าดาวที่น่าสนใจนะฮะ เพราะว่าแม้แต่สามดาว สองดาวเองบางตัวอย่างตัวนี้นะฮะ อันนี้คือสองดาวเท่านั้นเองนะฮะ จริงๆเป็น monster ที่ถ้าเราปั้นจนถึงหกดาวหรือว่า เอ่อ ปั้นไปจนสุดแล้วมี rune แน่นๆ ก็ถือว่าเก่งในระดับหนึ่งเลย พาผ่านบาง dungeon ได้ด้วยซ้ำนะฮะ แต่ว่า เอ่อ มันก็มี monster สามดาวที่เก่งไม่แพ้กันเหมือนกันนะฮะ ก็คือจริงๆแล้วอ่ะเราสามารถที่จะขุดเอา monster สามดาวมาใช้ได้นะฮะ สี่ดาว ห้าดาวแล้วแต่ คือไม่จำเป็นต้องเชน เอ่อ ต้องเป็น monster ห้าดาวถึงจะน่าสนใจไปซะทีเดียวนะฮะ สำหรับวันนี้นางเอกของเรานะฮะ วันนี้ โอ้ จะเรียกนางเอกไม่ได้สิ เขาเป็นตัวผู้เนาะ พระเอกของเรานะฮะ ไปไหนแล้วก็ไม่รู้ นี่คือพระเอกของเราในวันนี้นะฮะ ก็ไว้พบกันในใน part ที่สามนะฮะ episode ที่สาม ก็มาดูกันต่อไปว่าจะเป็นตัวอะไรนะฮะ ขอใบ้ให้ว่าเป็นธาตุไฟดีกว่านะฮะ โอเค สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ จุ๊บจุ๊บ